Welcome to SCE Podcast Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะดิฉันนางสาวณกฤตาสว่างยิ่ง นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ จากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็เป็นช่วงของไลฟ์สไตล์นะคะ อีกเช่นเคย แล้วผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับน้องกิ๊กค่ะ อาจารย์ณนภัสโตพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หยุนสวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านเจอกันอีกแล้วเนาะ
ค่ะ วันนี้ก็หยิบยกนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะคะ เป็นอันดับที่2ต่อจาก ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราพูดถึงสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องกัญชงกัญชาไปนะคะ
นั่นก็คือเรื่อง อ่าใช่
ซึ่งอันนั้นเป็นอันดับหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะคะ มีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ หรือว่า แฟนเพจของเรานะคะ เข้าไปกดติดตามนะคะ กดอ่านนะคะ บทความเรื่องนั้นนะคะมากนะคะ ส่วนเรื่องนี้ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็มีผู้ให้ความสนใจเป็นอันดับ2นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ Scratch นะคะ โปรแกรมการเขียน coding ซึ่งเป็นอะไรที่ทันสมัย มากนะคะสำหรับเด็กยุคใหม่
อ่ะ
ซึ่งเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะรู้จักโปรแกรมนี้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่า อย่างรุ่นพี่หยุ่นเองเนี่ยค่ะ ไม่ได้เรียน นะคะ
ก็คงไม่แปลกใจนะคะเนื่องจากว่า คุณผู้ฟังแล้วก็ผู้อ่านผู้ชมหรือว่าคนที่มาเที่ยวที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพของเราเนี่ยก็ต่างเป็นผู้ปกครองสมัยใหม่กันทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะเรียนรู้ไปพร้อมกับลูกเลยนะคะ
แล้วก็ มีน้องถูกต้องมีน้องๆนะคะที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเด็กเจนใหม่เนาะที่
ค่ะ
เป็นผู้ปกครองที่เขาเรียกว่าเป็น generation ที่ เรียนรู้ตลอดชีวิตพร้อมกับลูกพร้อมหลานเป็นเรียนรู้แบบครอบครัวเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่จะมีการเข้าชมอ่านหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ของเราที่เรามีการนำเสนอสื่อวิทยาศาสตร์หลากหลายรูปแบบรวมถึงทั้งบทความแล้วก็พอดแคสต์นี้ด้วยก็ไม่แปลกใจเนาะที่จะมีจำนวนคลิกในเรื่องของการเขียน
ค่ะ ค่ะ
coding เนี่ยเยอะเนื่องจากว่าการเขียน coding เนี่ยนะคะพี่หยุนไม่ใช่แค่เรื่องของการเสริมทักษะในการ computing หรือว่าการคอมพิวเตอร์วิทยาการสมัยใหม่แต่ว่าตัวปัจจัยหลักพื้นฐานของมันคือเรื่องของตรรกะแล้วก็ logic นั่นเองซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะเป็นพื้นฐานของสิ่งที่เราเรียกว่า critical thinking หรือว่าการคิดแบบวิเคราะห์แยกแยะมีเหตุมีผลนั่นเอง
ค่ะ
แน่นอนเป็นทักษะสมัยใหม่ที่ มุ่งหวังเนาะในยุทธศาสตร์ชาติหรือแม้กระทั่งในยุทธศาสตร์การ กระทรวงศึกษาเองเนี่ยก็มุ่งหวังแล้วก็ปรับเปลี่ยน objective หรือสิ่งที่เราเรียกว่าคุณสมบัติอันพึงประสงค์ของผู้เรียนหรือว่าคุณสมบัติอันพึงประสงค์ของประชากรคุณภาพเนี่ยให้มีทักษะทางด้านการคิดวิเคราะห์แยกแยะ เนาะก็เป็นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเพราะฉะนั้น ผู้ปกครองสมัยใหม่หรือแม้กระทั่งเด็กๆสมัยใหม่เนี่ยก็ให้ความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็การคิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นอย่างมากดังนั้นตัวโปรแกรมที่เราจะนำมาเสนอแล้วก็เขียนออกไปในรูปแบบของบทความที่มีผู้ชมเข้ามาอ่านมากมายเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยค่ะพี่หยุน
ค่ะแต่ว่าเคยเห็นเด็กๆที่มาร่วมค่ายนะคะมาร่วมกิจกรรมนะคะช่วงค่ายฤดูร้อนของเราคือเราเคยมี สอนเกี่ยวกับเรื่องของ ICT นะคะแล้วก็มีการเขียนโปรแกรมตัวนี้ค่ะเด็กๆเขาสนใจมากนะคะแล้วก็สนุกสนานมากซึ่งจะต่างจากรุ่นเราที่จะเปิดคอมพิวเตอร์จะปิดคอมพิวเตอร์จะกดอะไรทีเนี่ยรุ่นพี่หยุนกลัวคอมเสียมาก
อืม อืม
แล้วช่วงนั้นมันแพงมากคอมพิวเตอร์แพงแต่เด็กสมัยนี้นะคะคือเหมือนกับเกิดมาแล้วเหมือนแบบเรียนรู้เทคโนโลยีมาแล้วแบบนี้ค่ะเขาก็จะไม่กลัวแล้วรู้แล้วเขาสนุกมากทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะเรามาทำความรู้จักกันสำหรับคุณผู้ฟังบางท่านอาจจะ
ใช่
ไม่รู้จักโปรแกรมนี้มาก่อนเนาะว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้มาคุยในเรื่องของพื้นฐานก่อนว่าตัวโปรแกรมนี้มันเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่ง
เออไม่คุ้นอ่า
โปรแกรมการเขียน coding นี้นะคะจะเป็นรูปแบบที่ใช้งานได้ง่ายนะคะสามารถสร้างเรื่องราวนะคะต่างๆได้อย่างง่ายดายค่ะไม่ว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะหรือว่าการสร้างเกมหรือว่าอื่นๆนะคะอีกมากมายซึ่ง สามารถใช้โปรแกรม Scratch นี้นะคะในการสร้างขึ้นมานะคะทีนี้ เดี๋ยวน้องกิ๊กลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า Scratch นี้นะคะเป็นโปรแกรมแบบไหนใช้ภาษาอะไรยังไงนะคะ
ค่ะ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกกันว่าพี่หยุนเคยเกริ่นมาแล้วเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่หลังจากตรงนี้เดี๋ยวจะให้พี่หยุนเล่าเรื่องของค่ายให้ฟังกันเนาะตอนนี้ตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยที่พี่หยุนบอกว่าเห็นเด็กๆเล่นแล้วสนุกสนานมากที่มาเข้าร่วมค่ายกิจกรรม
ค่ะ
ICT ฤดูร้อนกับพวกเราที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีตอนหนึ่งที่เราใช้โปรแกรม Scratch SCRATCH เนี่ยนะคะในการสอนการเขียน coding อย่างง่ายสำหรับเด็กๆโดยเฉพาะเด็กอายุน้อยๆเนี่ย
ค่ะ
ที่บอกว่าสนุกสนานเพราะอะไรเพราะว่าโปรแกรม Scratch เนี่ยเป็นโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้งานในรูปแบบของบล็อกคำสั่งหรือว่า block programming แล้วก็นำมาต่อกันเพื่อสร้างรหัสคำสั่งหรือโค้ดอีกทีหนึ่งเพื่อสั่งให้โปรแกรมตัวนี้ทำงานตามที่เขียนโปรแกรมไว้และสามารถนำมาพัฒนาซอฟต์แวร์เชิงสร้างสรรค์เช่นภาพเคลื่อนไหว หรือนิทานที่สามารถตอบโต้กับผู้อ่านได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม ดนตรี ศิลปะ แล้วหลังจากที่เราสร้างเป็นชิ้นงานแล้วเนี่ยก็ยังสามารถนำชิ้นงานที่สร้างในโปรแกรม Scratch เนี่ยไปแสดงแล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นกับผู้คนอื่นได้ในสิ่งที่เราเรียกว่า Scratch Community หรือว่า Scratch World อันเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวมาเล่าความเป็นมาเป็นไปของ
อืมค่ะ
Scratch ตัวนี้นิดหนึ่ง Scratch เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ใน เขาเรียกว่าสถาบันเทคโนโลยี Massachusetts หรือที่เราเรียกว่า Massachusetts Institute of Technology หรือว่าคนรู้จักกันในนาม MIT นั่นเองค่ะพี่หยุน
อืมค่ะพัฒนาจากต่างประเทศใช่ไห่มคะอืม
ถ้าเอ่ย ใช ถ้าเอ่ยถึง MIT ทุกคนก็คงทราบดีเนาะรู้จักดีเนื่องจากว่าเป็นสถาบันเทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็นอันดับ top 5 ของโลกเลยก็ว่าได้ผลิตอ๋อ
ค่ะ ผู้บริหารของ
โปรแกรมถูกต้อง
ในเมืองไทย
หลายท่าน
ก็จบจากที่นี่เหมือนกันค่ะ
ใช่วิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือว่า
เขาจะเด่นด้านวิศวกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องค่ะเขาก็สร้างโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานานและหลายปีแล้วจำแทบจะไม่ได้แล้วหลายปีแล้วสร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสื่อการสอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสื่อการสอนการเขียนโปรแกรม coding อย่างง่ายให้กับนักเรียน
ค่ะ
ซึ่งตัว Scratch เนี่ยจะดังมากในหมู่โรงเรียน
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเปิดให้ใช้ฟรีค่ะ ทาง MIT เนี่ยเปิดให้ทุกคนเป็น Open Source Open Source คือการเป็นแหล่งข้อมูลความรู้แบบฟรี
โม
สามารถเข้าถึงได้โดยไม่ใช้ค่าใช้จ่าย ตั้งชื่อว่าScratch Foundation นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ครูที่สอน coding หรือสอนคอมพิวเตอร์อย่างง่าย คอมพิวเตอร์ 101 แม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยเองเนี่ยที่อยู่ในอเมริกา ซึ่งตอนแรกเขาเปิดให้ใช้ในอเมริกาก่อนเนี่ย เขานำไปใช้เป็นสื่อการสอนในการสอนการเขียน coding อย่างง่ายอย่างที่บอกว่าการใช้งานเนี่ยเป็นรูปแบบของ block programming โดยการนำโค้ดนำมาเขียนต่อกันเพื่อให้เกิดรหัสคำสั่งแบบยาว การใช้ block programming หมายความว่าไง หมายความว่าในตัวโปรแกรม Scratch เนี่ยเมื่อเราเปิดขึ้นมาเขาจะมีชุดคำสั่งให้ค่ะ
คือทำสำเร็จมาเลย
ใช่ทำสำเร็จมา
ทีนี้ พอพี่หยุ่นจะสร้างการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งหรืออยากจะสร้างนิทานสักเรื่องหนึ่งเนี่ย ก็เอาคำสั่งพวกนี้ไปเรียงต่อกันแบบนี้เหรอคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือเป็นบล็อกบล็อกเหมือนต่อเลโก้อะค่ะ เพราะว่าการทำคำสั่งยาวนี่ก็คือการเขียน string of code หรือว่าการเขียนคำสั่งแบบยาวๆร้อยเรียงกันเป็นหนึ่งเส้น หรือว่าเป็นหนึ่งคำสั่ง
ค่ะ
ก็แล้วแต่จะยาวจะสั้นขนาดไหน
ค่ะ
ทีนี้เขาก็จัดบล็อกมาให้เหมือนมีเลโก้มาให้ เด็กๆก็สามารถนำบล็อกคำสั่งนี้เช่น เมื่อ ดังนั้นหลังจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งเดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจนำมา
ค่ะ
เมื่อ A เดินแล้วจึงกระโดดอะไรประมาณนี้ค่ะ เอาคำต่างๆซึ่งเป็นบล็อกคำสั่งที่เขาเป็นบล็อกบล็อกมาให้เนี่ยสำเร็จรูปเนี่ยมาเรียงกันต่อเป็นชุดคำสั่งใหม่ที่ยาวขึ้น
ค่ะก็คือชุดคำสั่งที่เป็นบล็อกเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่คำๆไปว่าอยากจะให้ตัวการ์ตูนหรือตัวแสดงนั้นนะคะทำอะไร
ใช่หนึ่ง ค่ะ ใช่ค่ะ
สมมุติว่าในเรื่องของนิทานนั้นหรือว่าการ์ตูนนั้นเนี่ยจะมีสุนัขตัวหนึ่งเดินมา และเห็นคนเดินผ่านก็ต้องเห่า
อ่ะใช่แล้วค่ะ
แล้วคนก็ต้องวิ่งหนีสุนัขตัวนั้นก็คือก็จะเป็นลำดับขั้นตอนว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังแล้วก็มาเรียงชุดคำสั่งแบบนั้นแล้วพอจบแล้ว
อ่ะใช่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
story หนึ่งเรื่องหนึ่ง ก็คือก็เอาตัวนั้นออกมาเผยแพร่ได้แบบนี้ใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ ก็คือพี่หญิงเข้าใจถูกเป็นการเรียงโค้ดเริ่มเรียนรู้ลำดับ
อ๋อค่ะ
logic หรือสิ่งที่เราเรียกว่าตรรกะอย่างง่ายก็คือเมื่อ A ดังนั้นจึง B จึง C ต่อนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วแต่เลยว่าเด็กๆเนี่ยอยากจะให้เป็นอะไรหรือไม่ต้องเด็กๆก็ได้ผู้ที่มีความริเริ่มสนใจอยากจะเข้าใจพื้นฐานการสร้างโค้ดหรือว่าการทำ coding เนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้ได้เพราะมันเป็นโปรแกรมอย่างง่าย
ค่ะ
เพื่อเรียกว่าเป็น introduction ของ coding ก็คือเป็นเหมือนการ เริ่มต้นให้คนรู้จักทักษะการ coding จึงใช้ลักษณะการที่ทำเป็นการ์ตูน เพื่อให้เข้าถึงเด็กๆได้ง่ายเป็นสื่อที่เด็กเข้าใจง่ายแล้วก็จุดประสงค์หลักตอนแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็เพื่อทำให้การ
ค่ะ ค่ะ
coding หรือโปรแกรมที่เขาเริ่มในตอนนั้นก็คือเรื่องของ STEM ศึกษา
ค่ะ
เข้าสู่ระบบการศึกษาพื้นฐานของประเทศอเมริกานั่นเอง มันก็มีการพัฒนาสื่อเห็นไหมคะทุกที่มีการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนต่อไปเรื่อยๆแล้วพอดีว่า
ค่ะ
MIT เนี่ยเขาสร้างตัวนี้ขึ้นมาให้เป็นสื่อใช้ฟรีดังนั้นใครที่สนใจก็สามารถนำไปใช้เมื่อก่อนเนี่ย มันมีไม่กี่ภาษายิ่งตอนเริ่มต้นแรกๆเนี่ยก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวนี้
ค่ะแล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วคะ
เขาเปิดให้ใช้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย74ภาษาทั่วโลกค่ะพี่หยุน
ว้าวมากๆค่ะ
ใช่ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็นสื่อการสอนที่มีการเปิดสอนตั้งแต่โรงเรียนจนถึงมหาวิทยาลัยเลย ซึ่งสามารถใช้งานได้2แบบนั่นก็คือใช้งานแบบออนไลน์ก็คือใช้สดเข้าไปใช้ออนไลน์ได้ที่ www.scratch.mit.edu นะคะ หรือจะเข้าไปใช้งานแบบออฟไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.scratch.mit.edu/download
ก็คือดาวน์โหลดมาใส่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเพื่อที่ถ้าเราแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือว่าคือเรามีโปรแกรมอยู่แล้วเราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้แบบนี้ใช่ไหมคะหรือถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตเราไม่ต้องดาวน์โหลดมาก็ได้เพื่อจะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะคะในคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้ออนไลน์ได้เลย
อือฮึ ใช่ อืม ถูกค่ะ ใช่ซึ่งตัว
ใช่ไหมคะ
Scratch ตอนนี้เนี่ย เมื่อก่อนก็เริ่มต้นจากเขาเรียกว่าคณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเนาะ แล้วก็ตอนนี้กลายมาเป็น Scratch Foundation ก็คือมีหน้าเว็บเพจของเขาที่ให้ความรู้ที่มา แล้วก็ให้สื่อต่างๆสำหรับใช้ควบคู่กันกับโปรแกรมนี้สำหรับผู้ปกครองหรือนักเรียนหรือ educator หรือที่เราเรียกว่าผู้ให้ความรู้หรือคุณครูอาจารย์ทุกท่านที่สนใจ อยากจะนำ Scratch มาเป็นสื่อในการสอน coding อย่างง่ายสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ พูดถึง ประโยชน์ของ Scratch แล้วเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาดูหลักๆเลยเนี่ยอย่างแรกก็คือเขาถูกพัฒนามาเพื่อจุดประสงค์ในการเรียนรู้ตั้งแต่อายุ 6 ขวบขึ้นไป
อืมค่ะคือถ้าเด็กมากๆก็อาจจะยังแบบยังเรียนไม่รู้เรื่องเนาะอา
อ่านไม่ออกไง <laughs> อ่านไม่ออกจริงๆแล้วก็คือมันอ่านต้องอ่านคำสั่งออก
ค่ะ 6 ปีก็
รู้เรื่องละใช่
ป .1 ได้เนาะ6 6-7 ขวบก็ประมาณป.1
มีใช่ค่ะพัฒนาการเด็ก5-6ขวบนี้ก็คือสามารถสร้างเรื่องราวคือมี imagination ก็คือมีสามารถถูกต้องจริงๆเด็กๆมีจินตนาการอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่า5-6ขวบเนี่ยสามารถสื่อสารจินตนาการหรือความต้องการของตนเองในหัวออกมาได้
จินตนาการ ค่ะ ค่ะ
จริงๆเหมาะมากเลยนะคะที่เป็นอายุช่วงอายุแรกเริ่มถ้าเราไปดูเรื่องของพัฒนาการทางสมองของเด็กหรือพัฒนาการทางการเรียนรู้เนี่ย5-6ขวบก็คือเขาสามารถพูดได้คล่องและเริ่มพูดได้คล่องก็คือสามารถสื่อสารได้คล่องขึ้นสามารถเรียงร้อยเรื่องราวได้ดีการใช้โปรแกรมที่ส่งเสริมเรื่องของการคิดวิเคราะห์แยกแยะหรือการ coding ที่เป็นเรื่องของตรรกะเนี่ยจะสอนให้เด็กจัดการระบบความคิดของเขาได้ดีค่ะพี่หยุ่น
อืมค่ะการคิดเชิงคำนวณเนาะเพราะการแก้ปัญหานะคะ
ก็เรียกว่า ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกกันว่าทักษะคิดวิเคราะห์แยกแยะเนี่ยเป็นทักษะสำหรับประชากรคุณภาพที่ต้องการสูงเลยช่วงตั้งแต่ มีวิทยาการสมัยใหม่เนี่ยเราต้องการ เน้นย้ำให้คนเนี่ยมีเรื่องของทักษะในการคิดคำนวณตรรกะอัลกอริทึมซึ่งจะไปเป็นประโยชน์ในการแก้ปัญหา ทุกอย่างเลยเนาะพื้นฐานการคิดแบบมีตรรกะมีเหตุมีผลเนี่ยแล้วก็บวกความคิดสร้างสรรค์เข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่าต่อมาค่ะเขาก็บอกเนี่ยตัวโปรแกรมตัวนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้ภาษาในระดับที่สูงขึ้น
อืมค่ะ
โดยเริ่มจากการกระบวนการเรียนรู้วิธีการเขียนโค้ดแล้วก็นำไปต่อยอดไปยังภาษาโปรแกรมอื่นเช่น Java C หรือว่า Python ได้อีกด้วยก็คือเป็นโปรแกรมการเขียน
ค่ะ
coding ชั้นสูงที่ซับซ้อนมากขึ้นก็คือเป็นโปรแกรมที่เราใช้เขียนโปรแกรมอย่างอื่นนี่แหละเป็นอัลกอริทึม
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเป็นทีละ step เนาะพอเราเริ่มสนุกกับ
ใช่
Scratch แล้ว
ใช่
เราก็สามารถพัฒนาพอในวัยที่โตขึ้นใช่ไหมคะเขาอาจจะมีว่าเขาอยากจะสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อที่จะแกู้ปัญหา
เป็น C ใช่เป็น ถูกต้อง ถ ก อืม
นะคะต่างๆแบบนี้ค่ะเขาก็จะสามารถต่อยอดไปได้นะคะในอนาคตค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ายังเป็นประโยชน์ด้านอื่นด้วยเช่นการช่วยเด็กคุ้นเคยกับการใช้เทคโนโลยีช่วยกระตุ้นให้เกิดความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นำแนวคิดเนี่ยไปใช้ได้ทั้งเกิดความรู้แล้วก็พร้อมความสนุกสนานซึ่งแน่นอนนำไปสู่การพัฒนาทักษะในการบริหารโครงการทักษะพัฒนาสังคมก็คือเป็น development คือเป็นการ ส่งเสริมทักษะทางกระบวนการทางสมองนั่นแหละ ก็เพิ่ม
ค่ะ
ยิ่งที่มีเรื่องของการทำให้เป็นเกมหรือนิทานเนี่ยมันก็จะเพิ่มทักษะของความสร้างสรรค์เข้าไปด้วย
ค่ะ
พร้อมกันกับกระบวนการคิดแบบเป็นตรรกะมีเหตุมีผล การกระบวนการพัฒนาทักษะทางเขาเรียกว่าทักษะทางการคิดแบบจินตนาการหรือว่าทักษะที่เราเรียกว่า creativity การสร้างสรรค์เนี่ยมีส่วนช่วยในการพัฒนาเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ให้เด็กพัฒนาบุคลิกภาพที่เป็นบวกเป็นเชิงบวก ถ้าเขาได้ express หรือได้แสดงออกทางการสร้างสรรค์อย่างถูกต้องถูกช่องทางแล้วก็เป็นการสนับสนุนให้เกิดกระบวนการความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยก็จะทำให้เด็กมีพัฒนาการทางสมองที่ครบด้านมากยิ่งขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถ ไปลองฝึกสร้างโปรแกรมตัวนี้ได้นะคะซึ่งในบทความที่เราได้เผยแพร่ไปนั้นนะคะเราก็มีแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะคุณผู้ฟังซึ่งสามารถลองไปใช้ออนไลน์หรือดาวน์โหลดนะคะเพื่อที่จะมาลองเล่นออฟไลน์ก็ได้นะคะแล้วก็เขาจะมีลิงก์ของ
อ่า
Google Drive นะคะแปะไว้ให้ด้วยนะคะซึ่งตรงนั้นนะคะก็สามารถเข้าไปศึกษาได้นะคะทีนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมหน่อยว่าที่ผ่านมาอย่างที่ผินได้เกริ่นไปแล้วนะคะหนูคิดว่าเราไม่รู้จักเลยตัวโปรแกรมนี้เพราะว่าในรุ่นของเราเนี่ยมันเทคโนโลยีพวกนี้นะคะมันยังไม่ไปไกลมากนะคะทีนี้พอมาทำงานนะคะเราปกติแล้วช่วงซัมเมอร์นะคะถ้าไม่ติดช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาของเรานะคะเราจะมีการจัดค่ายฤดูร้อนนะคะซึ่งก็จะมีค่ายของ
อืม อืม ใช่
ICT for Kids ด้วยซึ่งเราก็ให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนาะซึ่งค่าย ICT for Kids นะคะต้องเรียนแจ้งคุณผู้ฟังแบบนี้ว่าแต่ละปีนะคะก็อาจจะมีสอนไม่เหมือนกันนะคะบางปีอาจจะเป็นเรื่องของ
อืม
Microbit นะคะบางปีเป็นเรื่องของ Scratch นะคะบางปีอาจจะเป็นเรื่องของ Robot พวกนี้นะคะก็มีปีหนึ่งก่อนหน้านี้ที่เราจัดเรื่องของโปรแกรม Scratch นะคะเด็กๆตื่นตัวมากนะคะในช่วงของพิธีเปิดพอเริ่มก่อนที่วิทยากรจะเริ่มสอนนะคะเขาก็มีถามว่าไหนใครรู้จัก Scratch บ้างใครเคยทำบ้างใครเคยเล่นเด็กๆไม่มีเหนียมอายนะคะทุกคนจะแบบยกมือครูหนูเคยเรียนค่ะหนูเคยเรียนครับเรียนมาแล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงแบบนี้ค่ะแล้วจะบอกว่าช่วงเบรกพอเราเด็กมาเข้าค่ายใช่ไหมคะ
อืม
คุณครูเขาก็จะสอนเบื้องต้นว่าอะไรยังไงเสร็จแล้วก็จะให้เด็กๆนะคะได้ทดลองทำแล้วก็ได้สร้างเรื่องราวนะคะอย่างที่น้องกิ๊กยกตัวอย่างไปว่าเอาบล็อกคำสั่งมานะคะการจะสร้างการ์ตูนหรือสร้างแอนิเมชันอะไรของเด็กๆนะคะตามจินตนาการนะคะเขาก็จะให้งานไว้แล้วก็เขาจะให้มีการ present ด้วยนะคะ แล้วก็คุณครูนะคะวิทยากรเขาก็จะมาดูว่าการที่เราสั่งคำสั่งใส่คำสั่งไปแบบนี้นะคะ
อืม
มันถูกต้องไหมมันใช้งานได้หรือเปล่านะคะมันมี error อะไรไหมพวกนี้นะคะแล้วเด็กๆก็คือพอถึงเวลาเบรกนะคะน้องกิ๊ก ต้องมาตามกันว่าให้ไปเบรกก่อนแล้วค่อยมาทำเพราะว่าเขาสนุกมากเขาตั้งใจในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานของเขานะคะจนแทบไม่อยากพักไม่อยากทานอะไรเลยนะคะช่วงพักเที่ยงบางทีเนี่ยเอาไปนั่งทานที่โต๊ะค่ะเพื่อที่จะเล่นไปด้วยแล้วเขาก็คืออันนี้เขาก็จะไม่ได้ทำด้วยกันด้วยนะคะคือเวลาที่เด็กเขาทำแล้วเขาเจอปัญหา
อืม
หรือเขาเจอว่าใส่คำสั่งนี้ไปแล้วมันไม่ได้แบบนี้นะคะเขาก็จะคุยกับเพื่อน ให้ข้างๆโต๊ะข้างๆนะคะหรือว่าที่นั่งในกลุ่มเดียวกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะคะอันนี้มันก็จะได้ทักษะ
อืม
ในการที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นด้วยนะคะเขาได้ช่วยเหลือกันด้วยได้มาช่วยกันแก้ปัญหาว่ามันติดตรงไหนอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่
อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะคะที่ เราได้เห็นมาว่าเด็กๆรุ่นนี้นะคะและจะบอกว่าค่าย ICT for Kids นะคะเต็มเร็วมากอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยีเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์เป็นเกี่ยวกับ
อืม
robot นะคะ พวกนี้ค่ะจะเต็มเร็วมากจัดกี่รุ่นกี่รุ่นก็จะเต็ม นะคะก็จะไม่เพียงพอแล้วเด็กๆก็คือเหมือนแบบอย่างผู้ปกครองนะคะช่วงกุมภามีนานะคะช่วงนี้ก็จะติดต่อเข้ามาสอบถามเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า
อืม
เด็กๆนะคะยุคใหม่นะคะจะสนใจพวกเทคโนโลยีมากไม่ใช่แค่ว่าจะเรียนในห้องที่คุณครูสอนนะคะเด็กๆก็พยายามที่จะขวนขวายนะคะหาความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่เด็กๆนะคะพี่หยุนจะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย โปรแกรม Scratch เนี่ยนอกจากจะ popular สำหรับเด็กเล็กๆแล้วก็ใช้ในโรงเรียนแล้วแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยบางแห่ง หรือหลายแห่งเลยแหละก็ใช้ตัวโปรแกรม Scratch ในการintroduce หรือเขาเรียกว่าเป็นวิชาพื้นฐานหรือวิชาแนะนำ
ค่ะ
สำหรับ Computer Science หรือว่า Computer Programming หรือที่เราเรียกว่าไอ ขออภัยค่ะที่เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์การคอมวิชาคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิศวะคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้ตัวนี้ในการเรียนเป็น
ค่ะ ค่ะ
101 หรือว่าเป็นโปรแกรมพื้นฐานเพราะว่า เมื่อสมัยของเราเนาะใน <laughs> หนังสือที่เมืองไทยอาจจะไม่มีแต่ว่าตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ตอนนั้นจะเป็นจะต้องเรียน ตัววิชาที่ให้คุณค่าทางเรื่องด้านของการเชิงตรรกะเพราะฉะนั้นต้องเรียนวิชาคอมพิวเตอร์เราก็เลยเลือกเรียน computing แบบ coding 101 ก็คือการเรียนพื้นฐานการ coding ซึ่งเป็นระดับมหาวิทยาลัยแล้วปีหนึ่งแล้วเนาะเทอมแรกแต่ก็ยังใช้ Scratch เหมือนกัน ซึ่งจริงๆแล้วทั้งเทอมเนี่ยก็มีการใช้ภาษาอื่นด้วยแต่ว่าตัว
ค่ะ
introducing หรือว่าตัวที่เป็นตัวแนะนำพื้นฐานที่ เด็กมหาวิทยาลัยเรียนเนี่ยก็หรือว่าตัวเองเรียนก็คือใช้โปรแกรม Scratch นี่แหละค่ะ
ก็เหมือนกับน้องๆ 6 ขวบที่เริ่ม
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับว่าในช่วงของเจนไหนจะได้เรียนเร็วขึ้นเนาะเกิดช้าหน่อยก็ได้เรียนเร็วหน่อยได้เรียนตั้งแต่ยุค
18 19 ขวบถูกต้อง ใช่เพียงแต่ว่า ใช่ น้อยๆถูกต้อง
เด็กๆเลย ค่ะ
เราด้วยความที่เราเกิดก่อนหน่อยเนาะ <laughs> เราก็เลยได้เรียนตอนที่จริงๆตอนนั้นยังไม่มีถึง74ภาษาเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆตอนนั้นเขาก็ยังใช้กันแค่ในประเทศอเมริกากันส่วนมากเพราะว่าโปรแกรมเนี้ยเขาใช้เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลัก ดังนั้นก็อาจจะต้องมีการอ่านเรียนรู้ภาษาอังกฤษเล็กน้อยแต่ว่าคำศัพท์ก็ไม่ใช่ศัพท์ยากอะไรเพราะฉะนั้นเด็กสมัยนี้ก็สามารถใช้ได้ตอนนั้นเองก็เรียนเหมือนกันแล้วพอเรียน
อ๋อค่ะ
ก็คือเรียนการใช้ทักษะ coding เนี่ยแล้วได้ทราบว่าตัวเองเนี่ยอ๋อ เป็นการคิดแบบมีเหตุมีผลการอ๋อ coding เนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลอย่างนี้นี่เองดังนั้นจึงและเนี่ยต้องหลังจากก่อนเกิดอะไรเงี้ยเราต้องสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ต้องคิดแบบเป็นระบบถึงจะสามารถเขียนโค้ดได้
ค่ะ
เพราะถ้าเราเป็นคนพูดจาไม่รู้เรื่องหรือคิดแบบเขาเรียกว่าสลับไปสลับมาไม่เรียงลำดับเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่เรียงลำดับเนี่ยเรา
ไม่เป็นระบบ ค่ะ ค่ะ
bug โค้ดเราก็จะ bug
ค่ะ
ก็คือเรียกง่ายๆว่าคือโค้ดเราก็คือจะไม่ work นั่นเอง
ค่ะ
อย่างเช่นตอนที่เรียนเนี่ยนะคะก็เวลาที่จะส่งงานเงี้ยตัว final งาน final ของเทอมแรก เรียกว่าไม่ใช่ midterm แรกเนี่ยคือทำเกมโดยใช้โปรแกรม Scratch แล้วเขาก็บอกว่าต้องมีเขาจะบอกว่ามีเงื่อนไขอย่างไรจะต้องมีโค้ดทั้งหมดกี่เส้นต้องใช้โค้ดบล็อกตัวไหนบ้าง
ค่ะ
ก็ต้องมีโจทย์เนาะมันทำการบ้านส่งอย่างเงี้ย เราก็ทำเกมซึ่งโปรแกรมตัวนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดรูปภาพหรือว่าตัว item ไอคอนอะไรก็ได้ที่เราอยากใช้ในตัวเกมหรือนิทานที่เราสร้างเนี่ยนะคะโหลดเข้าไปได้จากคอมพิวเตอร์เนี่ยโหลดเข้าไปหรือเราจะวาดเองก็ได้
ใครเก่งๆหน่อยเนาะ
เนี่ยใช่ใครชอบวาดภาพชอบอยาก
ก็สร้างการ์ตูนที่เป็น
ลายมือของตัวเองได้เลยถูกต้อง
ลักษณะเฉพาะของตัวเองค่ะ
แต่ว่าพอดีเราก็อยากใช้เวลานานเราอยากวาดเองก็เลยวาดเล่นเกม จับแกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำเกมจับแกะขึ้นมาเขาก็จะบอกว่าต้องมีเงื่อนไขตรงนั้นตรงนี้ต้องมีความยากง่ายเท่าไหร่เลเวลนู่นนี่นั่นสามารถทำ up level ได้ไปเรื่อยๆสนุกมากเลยนะพี่หยุนทั้งๆที่เราอายุเยอะแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> เราก็คืออายุ
ใช่ไหมคะก็ยังรู้สึกว่าสนุกใช่ไหมคะ
18 19 ใช่น่าจะ 18ตอนนั้น
ในการเรียนพื้นฐานเพราะฉะนั้นเด็กๆที่เริ่มมีจินตนาการที่เขาแบบไม่ได้มีกรอบอะไรจำกัดมากเพราะให้ยัง่เด็กอยู่แบบนี้นะคะเขาก็จะสนุกมากแล้วในการที่เขาจะนำไปต่อยอดเป็น
ถูกต้อง ใช ถูกต้อง
Java เป็นภาษา C อะไรต่างๆนั้นนะคะ
ก็ง่ายได้เลยใช่
ก็จะค่อนข้าง เนาะแล้วเขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาก็อาจจะสามารถสร้างโปรแกรมอะไรขึ้นมาในการแก้ปัญหา
ต่อยอดได้เลยถูกต้องใช่เป็นประชากรคุณภาพแถมยังมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะการคิดเป็นระบบเป็นระเบียบเป็นเหตุเป็นผลเรียงลำดับได้ถูกต้องตั้งแต่เด็ก
ต่างๆนะคะได้อีกมากมายเลย ค่ะ
แล้วก็สำหรับผู้ปกครองท่านใดที่สนใจแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะก็ฉันก็เกิดยุคเก่าเหมือนกัน อาจจะแบบไม่เคยใช้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อเข้าไปใน www.scratch.mit.edu แล้วเนี่ย โปรแกรมตัวนี้เขาจะมีตัว support ที่เขาเขียนว่าสำหรับ educator หรือว่าสำหรับ student ก็คือสำหรับผู้เรียนเองหรือว่าสำหรับผู้ที่จะเอาไปใช้ในการสอน
ค่ะ
เขาจะมี tutorial
ค่ะ
ก็คือ tutorial ก็คือเรียกว่า วิธีแนะนำวิดีโอแนะนำการใช้ใช้อย่างไร
อืมค่ะ
วิธีการทำโปรแกรมเป็นยังไงให้เราลองเล่นก่อน
ทีละขั้นตอนไปเลยใช่ไหมคะ
ทีละขั้นตอนก็คือ มีไกด์พูดได้ง่ายแล้วก็มีตัวที่เป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
สื่อช่วยสอน
ค่ะ
เพื่อเพิ่มความสนุกสนานเพิ่มเลเวลความยากขึ้นไปเรื่อยๆให้กับลูกเราได้ด้วย
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนับว่าเป็นครูคนหนึ่งของลูกเป็นครูคนแรกเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ baby ออกมาเนาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรานับเป็น educator คนหนึ่งและในเพจ www.scratch.mit.edu เนี่ยเขาก็มีตัวสื่อเนี่ย support ให้กับผู้ปกครองอยู่ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองท่านใดที่สนใจนะคะ ฟังหรือว่าอ่านบทความของเราหรือฟังพอดแคสต์ของเราแล้วสนใจนอกจากจะเข้าไปคลิกลิงก์ไปดูเพิ่มเติมได้ที่บทความ Scratch ของเราแล้ว ยังสามารถเข้าไปค้นหาวิธีการใช้ ค้นหาวิธีการนำไปเป็นสื่อสอนลูกๆเด็กๆ วิธีการว่าจะทำยังไงให้เขาเข้าใจ หรือจะทำยังไงให้ตัวเองเข้าใจได้ก่อน ไม่ต้องกังวลเลย สามารถเรียนรู้ได้เพราะขนาดตัวกิ๊กเองเนี่ยก็เรียนรู้ตอนที่ 18-19 แล้วเนาะก็ยังสามารถทำได้ไม่มีปัญหาอะไรยัง enjoy เพราะฉะนั้นเป็นการเรียนรู้พร้อมๆกับลูกของเรา
ค่ะ
ถือว่าเป็นการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยนะ
เนาะค่ะ ค่ะเพราะว่าตอนนี้คืออินเทอร์เน็ตเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตความรู้มันกว้างมากนะคะคือเราก็สามารถเรียนไปพร้อมกับเด็กๆได้ด้วยเลยนะคะอาจ่จะเปิดวิธีการสอนจากในนั้นนะคะแล้วเราก็นั่งดูไปพร้อมกับเด็กๆนะคะเขาก็จะได้รู้สึกว่าอ๋อมีคุณแม่มีคุณพ่อนะคะเรียนรู้ไปกับเขา
ถูกต้อง ใช ใช่ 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 ถูกต้อง
นะคะแล้วก็ลองทำไป
เสริมสร้างใช่เสริมสร้างนิสัยการเรียนรู้ตลอดชีวิตหาความรู้ตลอดชีวิตให้ลูกได้เห็นด้วยว่าแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่เองก็ยังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาไม่ใช่เรื่องผิดที่จะไม่รู้เนาะแต่ผิดถ้าจะไม่พยายามรู้เนาะอันนี้ก็ถือว่าส่งเสริมหรือว่าเป็นการสร้างนิสัยการเรียนรู้ที่ดีให้ลูกๆพร้อมกับนี่ด้วยค่ะพี่หยุนเรื่องการ
ด้วยกันพร้อมๆกัน ค่ะ ค่ะ
bonding ในครอบครัว
ใช่ค่ะ
ถือว่าไม่ใช่แค่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะแต่เป็นเรื่องการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยซึ่งก็เป็นสิ่งสำคัญนะทุกวันนี้ว่าไม่ได้เนาะสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญมากสุขภาพจิตของคนในครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้วันนี้ได้หลายเรื่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ดูเป็นโปรแกรมน่าสนุกเดี๋ยวว่างๆนะคะจะลองเข้าไปโหลดดูบ้างนะคะเผื่อหลานมาถามเอ๊ะป้าอันนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยถ้าจะบอกว่าไม่รู้ก็เดี๋ยวเสียหน้านะคะ
อืมใช่ลองเล่นดู ถูก เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่เรียนรู้ตลอดชีวิต
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเรากำลังส่งเสริมในเรื่องนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเรียนก็ฟรีนะคะโปรแกรมเนี่ยให้ใช้ฟรีด้วย
ถูก ใช่
มีแถมมีแปลนะคะให้ถึง74ภาษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะแล้วก็สำหรับผู้ปกครองนะคะหรือว่าคุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่นะคะถ้าหากว่าสนใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของค่ายนะค่ายวิทยาศาสตร์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะคะหรือว่า ICT หรือว่า robot เนี่ยก็สามารถติดตามเพจของเราไว้นะคะเดี๋ยวช่วงใกล้ๆคือณตอนนี้นะคะเรายังไม่ทราบว่าในรายละเอียดว่าถ้ามีค่ายเหล่านี้มาเราจะสอนเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพลาดนะคะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าเดี๋ยวพอเทอมหน้านะคะที่เราจะเริ่มปิดเทอมแบบนี้นะคะเราจะมีค่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ว่าปีนี้สอนเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ อืม ใช่ ประกาศถูกต้อง
ICT นะคะถ้าหากว่าตรงกับความสนใจก็จะได้รีบสมัครเข้ามาเพราะว่าอันนี้ต้องบอกเลยว่าคือไม่ได้โฆษณาเกินจริงว่าบางครั้งเนี่ยเราเปิดไปแค่วันเดียวนะคะก็เต็มแล้ว นะคะผู้ปกครองแย่งกันที่จะไปชำระเงิน่
ถูก ใช
นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออย่าพลาดนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาค่ายพวกนี้ค่ะเราจะมีกำหนดอายุเพราะฉะนั้นเด็กที่เล็กเกินไปหรือว่าโตเกินไปนะคะเรากลัวว่าเขาจะเรียนเรื่องนี้แล้วไม่สนุกเพราะฉะนั้นเราจะมีกำหนดช่วงอายุนะคะของแต่ละวัยไว้ของแต่ละวัยว่าวัยนี้นะคะเหมาะกับการเรียนเรื่องไหนนะคะถ้า
อืม
เรื่องนี้เต็มแล้วแบบนี้ค่ะเขาจะไปสมัครค่ายอื่นก็อาจจะไม่สนุกแล้วก็อาจจะไม่ เขาเรียกว่าประสิทธิภาพนะคะหมายถึงว่าผลที่เขาจะได้นะคะก็อาจจะไม่เต็มที่
ถูกต้อง
นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดตามนะคะข่าวสารของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานะคะก็สามารถติดตามได้ที่ www.sciplanet.org นะคะหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลองกรุงเทพนะคะ Spotify Google Podcast Teach and Talk นะคะเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
Teach and Talk โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ก้าวใหม่ ก้าวแห่งคุณภาพเพื่อปวงชน SCE The Modern Co-learning Center for Science and EdTech for All.